สวัสดีครับ จอมัลติมีเดียรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Alpine ดับเบิลยู เจ็ดเจ็ดศูนย์ อี เป็นเครื่องเล่นขนาด สอง DIN ที่มีขนาดจออยู่ที่ หกจุดแปด นิ้วสำหรับรถที่มีกรอบขนาดหน้าจอจำกัดแบบนี้นะครับ สามารถใส่จอ Alpine ได้พอดีแบบนี้เลย ซึ่งฟังก์ชันและฟีเจอร์ต่างๆของ Alpine นั้นเขาก็โดดเด่นในเรื่องของการใช้งานที่ตอบโจทย์สำหรับนักฟังเพลง และมีฟีเจอร์พื้นฐานที่ครอบคลุม ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานวิทยุ Apple CarPlay Android Auto ยู เอส บี และ Bluetooth สามารถรองรับการใช้งานสิ่งเหล่านี้ได้เรียบร้อย และยังรองรับการปรับแต่งเสียงด้วยฟีเจอร์ของทาง Alpine โดยเฉพาะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Bass Boost Mid Boost นะครับ หรือว่า Sound Setup แบบปรับอย่างละเอียดนั่นเองครับ ในฟังก์ชันของ Apple CarPlay นั้นก็รองรับการใช้งานโทรศัพท์ การใช้งานแผนที่นำทางอย่าง Google Map โดยเฉพาะในรุ่นของ ดับเบิลยู เจ็ดเจ็ดศูนย์ อี ซึ่งรองรับ Apple CarPlay แบบไร้สาย เราสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้โดยไม่ต้องเสียบสายเลยครับ และยังรองรับการฟังเพลงอย่าง Streaming YouTube Music Spotify สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจเครื่องเล่นขนาด สอง DIN สามารถติดตั้งกับรถได้หลากหลายรุ่น สามารถเช็คการติดตั้งกับรถรุ่นของท่านได้นะครับ ที่ทางทีมงานของเรา Overhorn Sound Bangkapi สำหรับการแนะนำจอ Alpine เบื้องต้นขอจบเพียงเท่านี้นะขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ